ไหมคะ
ก็ดีนะคือเราว่า ในวงการอ่ะพอเป็นพิธีกรอ่ะมันจะต้องมันน้อยคนที่เข้ามาปุ๊บแล้วเป็นสายนี้เลยอะไรเงี้ยอย่างเราก็ต้องแบบ
อืม
ฝึกมาเรื่อยๆดูมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเริ่มจากเป็นนักแสดงแล้วก็ไปร่วมรายการแล้วก็ดูไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งก็ได้มีโอกาสมาเป็นพิธีกรเงี้ยค่ะ
อืม มันเป็นอีกหนึ่งอาชีพในฝันของพี่ไอตั้งแต่เด็กๆเลยใช่ไหมครับ
ชอบนะเป็นคนที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยรายการมันจะสนุกหรือยังไงมันก็แบบว่ามันก็ขึ้นอยู่ที่พิธีกรด้วยมีส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบแต่ละคนก็มีเทคนิคแพรวๆอะไรไม่เหมือนกันอย่างนาเน็กเนี่ยจะบอกว่าดูอยู่ที่บ้านมาตลอดตั้งแต่แบบรายการเพลงที่แบบแกเป็นงูอะอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แบบเก่งจังเลยอะรู้สึกว่าแบบเขา
อืม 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 อืม
create เขาพูดอะไรได้ยังไงแบบเก่งมากอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งก็ได้มาแบบทำงานด้วยกันก่อนที่ได้มาทำอะก็แอบกลัวนะเพราะว่านาเน็กมีเป็นคนที่แบบถ้าในฐานะพิธีกรอะคือจังหวะเป็นของตัวเองมาก
อ่า
ดูไม่ได้แบบคาดเดาไม่ได้ว่าแกจะไปยังไงแล้ววันนี้มันโชคดีมากเพราะก่อนขึ้นเวทีแกพูดว่า ไม่ต้องมาเดาผมนะว่าผมจะเป็นยังไงเพราะผมก็ไม่รู้ตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยก็แบบตามไปเรื่อยๆละกันอะไรเงี้ยค่ะ
เออหลายคนก็ยกให้
พี่ไอเตรียมรับมือหลังจากนี้ยังไงคะเพราะว่าปกติพี่แม่กับพี่เนกอะเขาจะคู่กันแต่เราตอนนี้เรามาแทนที่
ใช่อย่างวันเนี้ยไอก็คิดไปเลยว่าไอจะเป็นตัวของไอเอง คือจะไม่ได้คิดว่าเฮ้ยพี่แม็กชอบพูดอะไรเป็นอะไรยังไงทำแบบไหนมาก่อนอะไรเงี้ย เพราะว่าไอรู้สึกว่ามันไม่มีใครแทนใครได้ แต่อย่างที่บอกว่ารายการ Take Me Out Format มันสนุกอยู่แล้ว อย่างวันเนี้ยดูอยู่ท่ามาดูอยู่ทางบ้านอ่ะก็สนุกใช่ไหมแต่พอวันนี้ได้มามันทุกอย่างมันธรรมชาติมันตลกบางทีแบบความแบบความสดอะ ทั้งพิธีกรคู่แล้วก็แขกรับเชิญที่มาร่วมรายการอะไรเงี้ยคือมันเดาอะไรไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันคาดเดาอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นตามน้ำ
ตอนที่เรารู้ว่าเราจะได้รับหน้าที่แทนกะละ
feedback หลังจากนี้มันอาจ
พี่กะละแมค่ะได้พูดคุยกับพี่กะละแมบ้างไหมคะ
อ๋อยไม่ได้พูดคุยอะไรค่ะ
feedback หลังจากนี้มันอาจจะมีการจับเปรียบเทียบอะไรอย่างเงี้ยพี่ไอเตรียมรับตรงนี้ยังไงไหมคะ
เตรียมรับมือยังไง
อืมไม่ได้คิดว่าแบบว่าจะต้องแบบ รับมืออะไรยังไงโอ๊ย <laughs> ไม่ได้คิดว่าแบบว่าโอ๊ยฉันจะต้องแบบว่าทำใจรับมืออะไรยังไงไอเชื่อว่าแบบคนดูเองก็ต้องเข้าใจอะเนาะว่าแบบว่ามันถึงแบบว่ามีวาระการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอย่างไอเองไอก็เป็นตัวของไอเองอะไรเงี้ยในรายการอะไรเงี้ยก็วันแรกก็เป็นน้องใหม่ไม่ได้แบบว่าก็คุยกันว่านาเน็กบอกว่ายังไม่ต้องแบบทำหน้าที่อะไรมาก
อืม
ให้รู้สึกว่าเหมือนน้ามาสอนว่าเออเนี่ยเองเดี๋ยวมันต้องเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็เหมือนเป็นน้องใหม่ในรายการมาเจอแบบว่าสาวโสด30คนใหม่อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้แบบ
อืม
เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเราไม่สร้างความกดดันให้กันละกันคือนันเน็กก็ไม่ได้คือรายการน่ะเนาะมาอยู่ถึง10ปีแล้ววันนี้เรามาแทนตอนแรกก็กดดันแหละแต่วันนี้มาด้วยแบบใสๆเลย
อ่า
อืม
อืม
ว่าแบบอ่ะเขามันจะเป็นยังไงวันนี้ก็จะตามไป
อ่า แต่พิธีกรรายการหญิงมีเขาโสดตลอดเลยนะพี่ไอ
อันนี้ก็ตอนแรกก็เอ้ยมา
อ๋อ
เป็นคุณสมบัติหนึ่ง
โอเคแมลงมาไปยัง เนื้อหอมไง
อ่า
อ๋อตอนแรกเลยดู
อ่า
แล้วแบบว่าก่อนขึ้นเขาจะพูดว่าแบบว่าเออเป็นสาวโสดเราก็แบบเอ๊ะที่เราได้เพราะเราโสดหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คิดว่าไม่นะฉันจะไม่อยู่ตรงนี้นานอะไรเงี้ยก็คุยว่าแบบว่าเทปแรกว่าแบบเออนี่ได้เพราะว่าโสดหรือว่ายังไงจะบอกว่าโสดค่ะแต่จะไม่อยู่จุดนี้นานเกิน
ค่ะ
เออ
ไป
แสดงว่าตอนนี้มีคนคุยเหรอคะ
ตอนนี้คือโสด 100%เหรอคะ
ไม่ค่ะไม่มีค่ะแต่ก็บอกไว้ก่อนว่าจะไม่อยู่ตรงนี้นานเกินไป
อืม
อืม
ตอนนี้ทำหน้าที่ตรงนั้นมันต้องแบบงัดมุกงัดวิชาแบบเขาเรียกว่าแบบมุกแพรวๆอะไรมาใช้บ้างไหม
โอ้ยากอ่ะ ก็ยากนะในการที่แบบว่าเราไม่เราเป็นคนแบบว่าก็เป็นคนสนุกอะไรได้แต่เราไม่ใช่เป็นคนแบบว่าเฮ้ยโบ๊ะบะโบ๊ะบะแบบว่าคิดมุกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือ
อืม
ยังเป็นคนที่ตามทันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ชินกับมุกคนโสดยังคะตอนนี้
พี่ไอ
มุกคนโสดเหรอ
อืม
เออ
คะ อ๋อก็ปีหนึ่งแล้วนะก็
เออ
พี่ไอขอย้อนถามเลยค่ะเพราะว่าไม่ได้เจอพี่ไอนาน
อ่ะอีกหนึ่ง
จ้ะ
มาก
อืม
ค่ะ
หลังจากจบสัมพันธ์กับไฮโซนนท์นะคะ
ค่ะ
จริงๆมันเป็นการตัดสินใจที่ยากไหมคะพี่ไว้หลายคนก็ลุ้นไปอีก
ตอนนี้เรา
step หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยากไหมยากที่สุดในชีวิตไอนะเพราะว่ามันเหมือนจะยังไงเพราะมันมีก้าวต่อไปแล้วมันไม่เหมือนคนทั่วไปที่แบบ
อืม
เออก็คบกันเป็นแฟนกันอยู่อะไรเงี้ยมันยังไม่ได้เห็นอนาคตแต่นี้มันเหมือนมันเห็นมาแล้วนิดนึงอะไรเงี้ย
เออเออเออ
ก็ยากค่ะถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ยาก
อืมแล้วตอนนั้นคือเข็ดกับความรักตรงนั้นไปเลยไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
เข็ดไหมเหรออย่างที่บอกว่า ไม่ได้เข็ดเพราะเกิดมาก็ไม่ได้แบบว่าก็เข้าใจธรรมชาติอะว่าแบบเฮ้ยนี่มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราแบบว่ารู้สึกแบบนี้เสียใจแบบนี้
อืม
ค่ะ
อะไรเงี้ยมันก็ โตตามวัยเนาะพอโตขึ้นมันอาจจะเจ็บมากขึ้นเพราะมันอาจจะมีความคาดหวังมากขึ้นแต่เข็ดไหมไม่ได้เข็ดแต่เรารู้สึกว่า
อืม
ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เราโสดเนี่ยเราพอใจแล้วที่เราโสด
อืม
คือเรารู้สึกว่าเรา ใช้คบกับตัวเองอะเรากลับมาคบกับตัวเองเรามาอยู่กับตัวเองเรามารู้จักตัวเองมากขึ้น
อืม
เพราะบางทีเนี่ยไอ้สำหรับไอ้ที่ว่าบางเรื่องเรายังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยเราเป็นคนแบบไหนแล้วเราแบบถ้าเจอเรื่องแบบนี้เราจะแก้ไขปัญหาตัดสินใจยังไงอะไรเงี้ยณวันนี้เราก็รู้สึกว่าเออ ปีหนึ่งที่ผ่านมาที่โสดเนี่ยมันก็ดีเหมือนกัน
อืมพี่ไอ
หลังจากนี้เวลาจะมีความรักพี่ไอจะแบบกล้าเปิดตัวแบบเร็วขนาดนั้นไหมคะพี่ไอ
กล้าเปิดตัวเร็วไหมคือ อืม สำหรับไอซ์เองเนี่ยไอซ์ไม่ใช่คนแบบชอบเปิดอะไรอยู่แล้วแต่ณ เวลานั้นนะมันจำเป็นต้องเปิดเพราะว่าแบบเอ้ย
สมควรมาถึงอีกจุดหนึ่งแล้ว
เราจะไปอีกจุดหนึ่งอะไรเงี้ยมากกว่าค่ะ
อืม พี่ไอขออนุญาตถามถึงแบบสาเหตุหลักๆเลยได้ไหมแบบว่ามันเออ
จริงๆมันมีเรื่องมือที่สามไหมคะ
ไม่เอาเป็นว่าแบบอะไรที่มันจบไปแล้วมันจบไปแล้วแหละเพราะวันนี้มันก็จบไปปี
เนาะ
เรา move on มาได้
นึงแล้วมัน
เออ
นานหรือยังคะพี่ไอ
ก็ปีนึงแล้วค่ะตั้งแต่คือไอเป็นคนตัดสินใจเลิกก็คือก็นับตั้งแต่วันนั้นไอก็
อ่า
นั่นแหละเป็นอย่างนี้
แต่จริงๆพร้อมเปิดกับรักครั้งใหม่แล้วไหมคะ
อ่าพร้อมเปิดไหมก็พร้อมนะคะแต่ไม่รีบร้อนแล้วก็ไม่ได้แบบว่าคือเราอ่ะจะรู้สึกว่า
เออ
ไม่ได้แบบเป็นผู้หญิงเก่งว่าอ๋อชีวิตนี้ฉันจะอยู่คนเดียวค่ะฉันไม่แคร์อะไรไงก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ก็ยังอยากมีความรักแล้วก็ถามว่าโหกลัวไหมกับบั้นปลายถ้าสมมติจะไม่มีใครก็แอบกลัวแต่ไม่ได้กลัวกว่าถ้าการเอาใครที่ไม่ดีมาอยู่ข้างกายมากกว่าเพราะว่าเราสำหรับเรารู้สึกว่าการที่ดึงคนหนึ่งมาอยู่ข้างๆอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบแค่ตัวเขาอะเราเอาใจเขามาอยู่ข้างๆเราด้วยอะว่าถ้าใจเขา
อ่า
คิดอะไรบางทีมันซึมด้วยกันทั้งคู่นะว่าแบบว่าคู่รักอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องแบบคนที่จะมาอยู่ข้างเรามันก็สำคัญ
อืมโอเคค่ะ
โอเคขอบคุณพี่ไอซ์ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว insert แป๊บนึง
ถ่ายรูปนะ